กำลังเจรจาครับ ว่าจะทำยังไงดี
รถมันเหินมันล่วงพุ่นเนี่ยรถ
ความมันเลยจะดึงไปดึงไว้ โอ้แค่ข้อครึ่งก็ดึง
โอ้ดึงมาให้รถไหลลงแต่ว่าดึงให้รถขี่
ถ้าว่าดึงลงมานี่ทุบลงมาอีกมันอยู่คันว่าไปเหินขึ้นเนี่ยบ่ได้เพราะว่ารถมันลอยตัวมันถึงลงไหน
เออจะปล่อยปล่อยปล่อยอยู่ไว้ ปล่อยเอียงลงปล่อยปล่อยยังไม่ยืนนะ
เออเจ้าต้องมายืนพี่คันว่าสิดึงมาดึงไปพูดตัวนี้เจ้าหิวขึ้นก็ดึงมามันก็สิบ่ไปเจ้าต้องมาหิววางนี่
มาดึงพี่ที่สะ
วางกลางรถนี่นะ
เนาะ
เออ
โอ้มันดีรถไถลงมาพี่
ยืนวางกลางรถนี่
รถไถดึงแล้วนะดีแล้ว
คนที่ย่านถึงนี่ไงเจ้าขามันนี้ เออจะไปหิวขึ้นที่ซื้อเพราะอันนั้นมันก็บ่ลงแล้วรถมันก็ตั้งยังตั้งยังอยู่เนี่ยคันว่าย่อ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทีมงานชายอิสระ Channel ครับ คลิปนี้พามากู้รถหกล้อครับ ปีนลงห้วยมาขึ้นครับใส่อ้อยเต็มแม็คโครของกำมะฮอด อ่ะพาไปชมครับ โอ้อุบัติเหตุครับ เหตุการณ์เมื่อคืนนี่ ไหลลงมาเดี๋ยวผู้ เกือบลงห้วยครับยังน้อยเดียว กำลังกู้ครับ กู้เบ SK 120อ่ะยังเอาไว้ขึ้นมาได้เยอะครับ ให้แน่ เกือบลงห้วยครับ เจ้าบะ ฝากเป็นแรงใจกดไลค์กดแชร์นะครับด้วยกดติดตามฮะ เพิ่นฮอดจะเศร้าบ่ครับเนี่ย ตัวเล็กน้อยค่าซื้อไก่ย่างอยู่ อ่ะ ฮะ ไก่ย่างอยู่ปตท
บ่บอกกูเนี่ยกูอยาก
เห็นบ่
แซ่บ
ไก่ย่างเขียนจังไงไว้หลังโคราชบ่จังไงกินข้าวเช้านำกัน โอ้ยแต่ <laughs> โอ้ลูกเวียงง่วงง่วงง่วงของมันไก่เฮาแท้ เป็นได้ได โอ้น้อยเดียวแต่ เอาลงเอาลงบ่ เอาทำหยอกเจ้าบ่
แล้วไหนคือบ่ดึงไว้
เอาสาวมาใส่กันแล้วก็หนาเลย ใส่เจียว ใส่เจียวบ่
เออไปมาค่ะ ส่งมาเลยเด้อ
ฮะ
ส่งวิดีโอ
โอเค
ส่งไว้เป็นที่ระทึก เสียใจ
โอ้ใครอยู่เดี๋ยวมันโก้ซอขึ้นมาให้
ฮะ
ใครอยู่เดี๋ยวมันโก้ซอขึ้นมาให้เนาะ
อ้อยบ่นักเนาะ
ฮะ
ดูค่ะ เอาบ่ได้
เออ
เอาปกติได้เท่าใด
ลำหน่อยห้อยเศร้า
ว่า2,300เลย
<laughs> เศร้าตัน
ตอนแรกยังที่ไหน ตอนแรกประมาณ
อ้อยยอดอยู่นี่อ้อยแปลงนี่อ้อยยอด
เออบ่ได้
ข้างในนะอ้อยตอนนั่นแต่
ก็เป็นอะไรไปย้อนนี่จัง ต้นหรือจูดบางคู่นะ
โอ้มนะ อันตรายนะว่าจังหวะ
ต้องเจอไปแล้วนะ
ของผมยัง 10 ไร่ โอ้พี่รับเละ
เราแค่ได้3 ไร่
<laughs> เนี่ยนะวะ ทำอะไรกันในเงินแสน60 ตัน
นะ
70 ตัน เดี๋ยวพาเบิ่งใกล้ๆครับ ท่านรถขีบเฮาจองไว้อยู่ครับ ดูแล้วครับ เกือบลงห้วยครับ โอ้ เมื่อวานประมาณ6 โมงเกือบทุ่มเนี่ยครับ ทุ่ม พอใจอันนี้ครับไหลลงห้วยเลย อ้อยเต็มรถพร้อมสิออกแล้ว อีกน้อยเดียวครับลงน้ำครับเนี่ย ไหลลงมาจะเทิงผมโอ้ จอดเที่ยงกันกับ10 ล้อ ไหลไหลไหลมาพี่กวาบครับลงไหลพี่กวาบลงเลย รถหนักครับแลนลุยลุยลุยเลยครับ เดี๋ยวอ้อยออกสักวันครับ อ้อยร่วมอ้อยครับร่วมรถมันเศร้ากว่าไปด้วยครับเนี่ย เศร้าอ้อยเราออกสักก่อน รถขี่มันก็จองไว้อยู่จอง รถหกล้อไว้ ต่อไปไม่ได้ครับ อันตราย กองนุนกองนุน กู้รถ6ล้อ บรรทุกอ้อยครับ คลิปนี้ จะพาไปชมฝั่งนู้นครับ ปีนเลยครับ นี่ รถคีบเราก็จะดึงไว้ใส่สลิงดึง กันรถไหลลงน้ำครับ โอ้อ้อยพอขึ้นมาเยอะมากเลย สลิงเขาดึงไว้ ตัวนี้ซอดินออกข้างก้าว่าไม่นั่นก็ไม่โคดึงพลิกวับให้มันตั้งกันดึงขึ้นครับ อีกนิดเดียวครับลงน้ำ มาลุ้นกันครับว่าจะเอาขึ้นยังไง นะครับอย่างที่เห็นก็น่าจะนะครับสลิง งัดมาทางพี่ พอเราขี่มาดึงไว้เอาอยู่เนาะ ตัวนี้ปัญหาครับ ปลอดภัยปลอดภัย เมื่อคืนนี้ จอดนอนนี่ครับรถ แมคโครเขาไม่ได้เข้ามารถไม่มีไฟ ทำการก่อใส่ ปากแมคโคร ตอนนี้เข้าขึ้นไปแล้ว ก็เสร็จถ่ายแล้ว น้ำมันไหลเหี่ยไปแล้วครับแต่เมื่อคืน มันก็ว่าเขาครับ โอ้หลายเติมง่อยพี่ ใช้10 ล้อรอบเดียวเบิดมันเนาะ อ้อยก็แห้งแล้วครับแข็ง โอ้ ฟันมาจากเขาแล้ว กำลังเจรจาครับ
เอาเจ้าเสียหายเจ้าอยู่รถมันเหินมันล่งพุ่นเนี่ยรถ
ว่าจะทำยังไงดี
ความมันเลยจะดึงไปดึงไว้ โตแค่ข้อครึ่งก็ถึง
ก็ดึงให้รถไหลลงแต่ว่าดึงให้รถปีน
ถ้าว่าดึงลงมานี่ทุบลงมานี่มันอยู่คันว่าไปเหินขึ้นเนี่ยบ่ได้เพราะว่ารถมันลอยตัวมันสิลงไหน
เออสิคอยคอยคอย ไว้ คอยเงียงก็คอยยังไม่ยืนนั่น
เออเจ้าต้องมายืนนี่คันว่าสิดึงมาดึงไปพูดตัวนี้เจ้าหิวขึ้นไปดึงมามันก็สิบ่ไปเจ้าต้องมาหิววางนี่
พี่ต้องมาดึงพี่ที่สะ
วางกลางรถนี่นะ
เนาะ
เออ
โอ้มันรถไถลงมาพี่
ยืนวางกลางรถ
รถไถดึงแล้วนะดึงแล้ว
บ่สิย่านสิลิงให้เจ้าขามันนี้ เออจะไปหิวขึ้นที่ซื้อเพราะอันนั้นมันก็บ่ลงแล้วรถมันก็ตั้งยังตั้งยังอยู่แล้วคันว่าย่อ